สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่น่ารัก เมื่อวานแม่แอลไป ดูวัวนะคะ แล้วก็เลยได้ซื้อลูกวัวมานะคะ มาเรียบร้อยแล้วนะคะ สมาชิกใหม่ของ jolly roger farm ซื้อมา3ตัวนะคะ ขนาดนี้คือ 8,500 นะทุกคน ตัวละ 8,500 นะคะ ซื้อมา3ตัว โอ้ย เป็ดมากินอาหารวัวแล้ว เป็ดมากินอาหารวัว เดี๋ยวปิดไว้ก่อนทุกคน ตอนนี้เขาไม่คุ้นกับพ่อคนเดียวนะ เมื่อวานเขาอยู่กับเพื่อนไง เขาอยู่ในคอกกับเพื่อนนะคะ อันนี้ฉีดวัคซีนให้แล้ว คนขายเขาฉีดให้เมื่อวาน เอาเรียบร้อยแล้วเตี้ย ป้าชำนาญข้างเนาะ <laughs> พันเห็นอยู่ เป็นชำนาญ เฮ็ด ยาถ่ายพยาธิกับยาบำรุง เขาอยากอยู่กับเพื่อนไง แต่ว่าไม่เอาว่าแยก มันพอดีกับ ช่องอาหารน่ะ มันพอดีกับช่องอาหารเนาะ คือ2ตัวมันพอดีไง ถ้าเอาไว้3ตัวมันก็น่าจะได้ แต่ว่าช่องอาหารเรามันไม่พอ เราก็เลยแยก เขาเลยไม่ชิน เขาก็เลยร้องงอแงนะ ร้องแบบว่าไม่พอใจอ่ะ เดี๋ยวขนก็หลุด เพราะว่าฉีดยาบำรุงแล้วก็ยาถ่ายพยาธิแล้ว แค่รอเวลาเท่านั้นเอง นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เอาบรรยากาศที่ไปดูวัวเมื่อกี้นะ ชุดนี้เนาะ เดี๋ยวเอามาฝากนะคะ ไปชมกันนะคะ อันนี้บ่งัวเพิ่นเลี้ยง หรือเพิ่น งัวเพิ่นเลี้ยงหรือว่างัวเพิ่นเอามาขายนี่
วัวนี้นะคะที่เขาเอามาขาย้นะคะ
โอ
ที่เรามาเลือกซื้อกัน
ลายมันลูกอยู่โอ้อันนั้นใหญ่มากเลยยาย อันนี้ใหญ่มากละค่ะ อันนี้น่าจะ20
มีคนอยู่วะจ้า
<laughs>
เอาเต้นคนเลยสั่นสิยาย
เนี่ยมันก็สิได้ยินเขาว่าอยู่หรอกข่อยเบิ่งแล้ว
ยายอันนี้ใหญ่อยู่นี่
ไอ้ยัน
อันนี้น่ะค่อยเดาได้นี่ ค่อยเดาว่าน่าจะ20ค่อยก็ว่า20รุ่นนี้
เอาคุณได้ตัดหญ้าให้คุณได้จ้าแม่นบ่เสียแดง
แม่นเสือแดงแต่คนละฟาร์มบ่
ไรนี่ยายไรมันลุกเบิ่งหุ่นน่ะ
ลูกแม่คือบ่มีแส
ค้อนตัว ยังไม่ก้อนหินน่ะไหม
ลูกให้เบิ่งสรีระแหน่คำแพง อันนี้หน่อยลงมา อันนี้บ่แม่นซ้ำของไอโอมติยาย
ซุ่มนี่ก็งามนะยายสองตัวนี่
เออซ้ำของไอโอมนี่
สองตัวนี่งามเด้อ
ยายนี่รุ่นซ้ำของไอโอมนี่ยายคอยว่านี่
ฮะ พ่อคุณน่าสนไว้นะ
นี่รุ่นซ้ำของไอโอม12,000 12,000 13,000
ไปขอเบอร์ไอ้ยันน้ำแม่วันใส่ จ้ะ ไปขอเบอร์ไอ้ยัน
นี่ละรุ่นนี้แหละที่คุณยายเอามานะ
โอ้ไอ้นี้มันใหญ่แล้วนี่
ดูเขามันใหญ่แล้วนี่
เออมันเข้าแล้ว
เขายาวมากแล้ว
นี่แหละ ดึกไล่เบอร์นั้นลูกด้วยยาย
ย่านี่แหละที่คุณยายเอามานี่รุ่น อย่าบอกว่าเซมเซมอย่าบอกว่าราคาเหมือนกันนะ
เอาเจ้าก็ขอไปขอเบอร์แม่วันไปน้ำพอน้ำพอเบอร์พอแค้นไหมโอ้เบอร์ไอ้ยันไหม
อันนี้มันใหญ่แล้วนี่ยายนี่เนาะ
อืม
โอเคนี่เบอร์ไอ้ยันบ่จ้า
ฮะ ไปเอาไป หามาคอกนี่คอกนี่คอกนี่หามันไม่คอกไปแต่ ดูแล้วก็มี
อันนี้มันรุ่นใหญ่แล้วนี่อัน นี้มันรุ่นใหญ่แล้ว อันนี้มันต้องเกินแล้วเนี่ยอันนี้มันต้อง มันซ้ำรุ่นของยายจ๋าคนนี้เนาะ
รุ่นไหน
ที่ขายไปเมื่อกี้นี่ ตัวนี้ ขนาดนะหมายถึงขนาดลำตัวแล้วก็ อันนี้ท่านี่ อันนี้ใส่ขนาดสำของไอโอมเลยนี่ คอกนี้กับคอกนั่นย่ายคอกนี้กับคอกแรก ขนาดเท่าของโอม โอ้ตัวนี้กินดีจังวะ
ของว่าไง
ยายตัวนี้กินอาหารดีจังเลยนี่ ดูสิมากินลำมากินใน เนี่ยตัวเนี้ยเป็นตะกินดีเป็นตะอ้วนนะ ยาย
ฮะ
ตัวนี้กินดีเป็นตะอ้วน
เออเจ้าก็ชี้ไว้จอไว้
เป็นตะขุนอ้วนยายนี่ตัวนี้เป็นตะขุนอ้วนนี่
จามยังว่าข่อยเห็นแล้วนั่นนั่นนั่นมันสีใส่ตัวนั้นล่ะ
เป็นตะขุนอ้วนแม่ โอ้ดูควายงามก็มีนะควายงามที่นี่ก็มีนะ เดี๋ยวแม่เอาแต่พาทุกคนไปดูงัวงามนะทุกคนนะ มาดูค่ะ จ้า จ้าจะมา <laughs> ก็อยากมีเงินคือกันเนาะ
เรียกเอาไปเฮ็ดไว้ ไว้
มาเบิ่งงัวงามคน ป๊าดมาดูมาดู
โอ้
ความมันสูงสูงทำอันเล่าเขา
ใหญ่คักแต่เนาะใหญู่
ส งหนอกมันน่ะสูงซ้ำเล่าเขาเลย
สูงใหญ่สูงใหญ่เต็ม
นี่ทุกคนมาดู
เล่าเต็มเล่าเต็มเล่า
งัวเงินล้านนี่
เล่าสูงเล่าสูงเล่า
ไม่รู้ว่าตัวเท่าไหร่นะนี่กี่ล้านไม่รู้นะทุกคนนะ
ไอ้นี่เขาก็เฮ็ดเขาก็สูนมันอยู่ดิ
งามมากเลยดูดิ ป้า
บ่มีผู้ใดเอามันแล้วมาน้ำแม่มาอุ้มให้เขา
ดูตัวนี้อ้วนมากดูดิ
เมื่อนั้นเขาพาไปประตูน้ำกับไปหนาที่ไปอุ้ม
โอ้โห
โอ้ยสุนให้แม่มันอยู่
ป้าด ดูการกั้นคอกนะทุกคน กันสองชั้นเนาะ ไม่งั้นมันจะออก
แมว
ยาย งัวจักล้านนี่ยาย ราคา
โอ้ย ใครสิไปรู้ ถ้าถามเพิ่นเบิ่ง
อ้วนใหญ่แฮง
แม่เจ้ามีบ่ เจ้ามี
ตัวนี้เป็นหน้ามึนเนาะ
แต่ว่าเล่าขนหยองเนาะ
ขนหลายเนาะยายเนาะ
ขนหยองเพราะต้องฉีดยาพยาธิ
แต่ว่าเราใหญ่กว่าหมู่ในกลุ่มนะ
เออ เขาก็เสร็จแล้วดึงมือนี่ล่ะนี่ดึงขึ้นนี่
โอ้เราทรงใหญ่ใหญ่หน้าใหญ่
อืม
หน้าใหญ่เหมือนวัวที่เคยเลี้ยงเนาะ หน้าใหญ่แต่ว่าช่วง แต่ดูแต่ว่ามันเป็นขี้
คันดึงไปหันมันสิอยู่ซ้ำเขาหมู่นั้นบ่
มันขี้โพลนแหละยายเนาะ
นะ คันดึงไปพุ่นมันซ้ำเขาบ่
ซ้ำกันซ้ำกัน
ร่างกาย นั่นแหละ
ซ้ำกันอยู่
อีตามเสือสี่ตัวนี่เอาเขานั่นก็งามเลยยายน่ะ นั่นสองตัวนั่นก็งามเลย
โอ้ตรงกลางนั่นบ่
อือไปเบิ่ง เอารุ่นโลกเจ้านั่นน่ะ มันสิหมื่น
ยายแต่เขายาวมากแล้วอ่ะ
มันจะหมื่นเท่าไหร่ล่ะเขายาวเจ้าอย่าไปขุนดน ขุนสัก 2 เดือนเจ้าก็ขาย
อ๋อ
เขาไม่ขุนดนหรอกขุนวัว
ตีอ๋อว่ารุ่นเขายาวเนาะ
อืมรุ่นเขายาวนี่จะพร้อมที่สิใหญ่ ถ้ารุ่นเขาสั่นซ้ำนั่นจุกุจิกินี่อีกดนนี่นี่
อ๋อ นี่คือ
โอ้ยลูกหิวนมลูกหิวนม
แต่ว่าเพิ่นจะเท่าใดละเท่านั้นนะเนาะ
จะมาถามมึงแล้ว น่ะเห็นบ่
เออ
มันใหญ่แล้วนี่
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
เออพร้อมสิไปขุนแล้วย่า
แต่ว่าเฮาแค่ฉีดยาเนาะ ยา
ยาถ่ายพยาธิยาบำรุงให้
ถ่ายพยาธิยาบำรุง
เออเอาคู่นี้เราเจ้านี่
ก็จะสัตว์เลยเนาะยายเนาะ
เออข่อยมากนี่ ขาก็ใหญ่ยาวก็ยาวแต่ว่าราคามันสิส่ำใดล่ะเนี่ย
อย่าบอก
โอ้ยแม่แม่แม่ครับแม่ครับ
อย่าบอกว่า15,000เด้อ
13,000 13,000 14,000 นี่ล่ะ
13,000 อ๋อ 13,000ไป
อันว่า15,000เฮาก็ต่อตัวเนาะ นี่คู่นี่ก็งาม
เออคู่นี้ก็งามยายคู่นี้
คู่นี้งามเลย
คู่นี้ขนโลนแล้วคู่นี้
เออ ใกล้ล้นแล้ว
เออโลนโลนแล้ว
แต่ว่าขามันน้อยบักดำนี่ขาน้อย
อ๋อ
ขามันกันหลายๆอย่างดิ
เออขาน้อย
อันนี้ขาใหญ่บ่เนี่ยเอาขาใหญ่ของโยมขาใหญ่คักเนาะ
ของไอโอมดูดีมาก
ขาใหญ่หมดเลยยายขาใหญ่
เราได้จากฟาร์มใดก็
นี่ละมาเอาอยู่นี่ละ
อ๋อติโอเค
อืม รุ่นดวงเนาะดวงดีเนาะ
วันดวงจะได้เนาะ
นี่บักหนึงยายลูกผสม
เดี๋ยว
นี่บักหนึงลูกผสมใหญ่
เออบักหนึ่ง เออเออนี่บักหนึ่ง
ไปเบิ่งบักดำไปย่างไป
อ่าฮะ โอ้ งัวงาม งัวงามมาดู
เรียกตามาดูเลยถ้าราคามัน
โอ้โห งัวงามมาดู
เอ้ยทำไมใหญ่จังเลยจากหมื่นเนาะนี่
งัวกี่ล้านนี่
เท่าไหร่ไม่ถึงล้านหรอก
ไม่ถึงล้านเหรอ ดูหูยาวมากๆ ป๊าด
นี่มันตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่ ตัวคนอยู่ว่า เอาหายหมุนไปเนาะ เบอร์โทรศัพท์
โอ้ดูมันเป็นงัวกระทิงตัวนี้ยายนะดูหน้ามันสิ
งัวกระทิง
อ้าย มันใหญ่มากเลยยายมาดูใกล้ๆมันใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้วมันก็ไม่แพงหรอกมันยังไม่อ้วน
ตีอ๋อ เขาดูเนื้อด้วยเนาะ
มันแก่ มันไหนจะโค้ง
ยายมันเป็นงัวกระทิงเหรอ
นี่ไม่แย่เบิ่งลูก
มันจะบ่ไปมั่งคอกเดี๋ย
ดูเอาเจ้าไอ้ของดีแต่ดูลูกมัน
อุ้ยน่ารักจัง
ตัวไหนอะนี่ตัวเมียหรือตัวผู้วะ
ป๊าดมาเบิ่งพี่น้องงัวงามงัวงาม
งามไอ้ยันเราเรียกคัดไว้
ป๊าดตัวละจักหมื่นจักแสนพี่น้องเอ๋ย
ลืมเก็บ หรอ โอ้มันกับว่าเป่ามันลูกมันเต่าเนาะยายเนาะ โอ้กูละเงิดละบาด
<laughs> เอ้ยอ้วนใหญ่พูดมาแล้ว โอ้ยอย่ามาใกล้ฉันนะ ไม่ ฉันกลัว กลัวใหญ่ ฉันกลัวงัวใหญ่อ่ะ โอ้ยโอ้ยเชือกหลุดแล้วนะ เชือกหลุดนะ ใหญ่เกินไป ฉันกลัว โอ้ยงัวใหญ่พวกแม่บ่กล้าเลี้ยงงัวใหญ่ปานนี้วะ ตัวใหญ่คักสูงท่วมหัวพะนะ